แม้ใครไม่ไปด้วยฉันก็จะตามไป
พนมมือขึ้น
แม้ใครไม่ไป
หลับตาอธิษฐาน
ด้วยฉันก็จะตามไป
ข้าพระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่ขอพระเจ้าอวยพรน้องไม้
แม้ใครไม่ไป ด้วย
ที่เขาจะผ่านการทดสอบทดลองให้มารซาตานสิงโตคำรามระวังหลอกลวงเขา
ฉันก็จะตามไป ไม่หันกลับเล ยไม่หันกลับเลย
ให้ห่างจากพระเจ้าพระวิญญาณบริสุทธิ์สถิตอยู่กับเขา สาธุการแด่พระเจ้าผู้ทรงพระชนอยู่พระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่สูงสุดในโลกและจักรวาล วันนี้ เด็กชายนพดลหอมลาน้องไม้ได้ตัดสินใจเชื่อพระเยซูคริสต์ และประกาศตัวต่อหน้าพระองค์ต่อหน้าทุกคนว่า จะเป็นผู้รับใช้พระเจ้า จะพึ่งพาพระเจ้าเป็นผู้ไถ่บาปและจะเป็นสาวกของพระเยซูตลอดไป วันนี้ในพระมหาบัญชาของพระองค์ข้าพเจ้าผู้รับใช้ในนาม ในคริสตจักรเพชรพระคุณขอให้บัพติศมา นาชายนพดลและน้องไม้ไว้ในนามพระบิดาพระบุตรพระวิญญาณบริสุทธิ์ฮาเลลูยา
ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู
มือขึ้นสองข้างรับพระวิญญาณ
ฉันตัดสินใจ แล้วจะตามพระเยซู
ฮาเลลูยา
ฉันตัดสินใจแล้วจะตามพระเยซู
มายืนตรงนี้
ไม่หันกลับเลยไม่หันกลับ